สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hippo Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Toyota Rich นะครับ โชว์รูมใหญ่เยื้องวัดเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อันนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์บริการนะครับ พอดีเอารถมาเช็คนิดหนึ่งแล้วก็พี่เขาบอกว่า ตอนนี้ Revo นะครับมี รุ่นที่ปรับปรุงเข้ามาใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับผม โอเคตอนนี้เราอยู่กันที่หน้ารถ Revo นะครับ Z Edition สองพันยี่สิบ เป็นรุ่นที่ ปรับปรุงมาใหม่นะครับ ด้วย Z Edition นะครับก็จะเป็น Revo ตัวเตี้ยนะครับที่เรารู้กัน โดยก่อนหน้านี้นะครับ Z Edition ได้การ เปลี่ยนโฉมหน้ามานี่ตัวขวานี่นะครับแต่แต่นะครับตัวโป่งเนี่ยครับเขาจะเป็น คิ้วมาแปะนะครับแต่ตอนนี้นะครับ Revo ได้ปรับปรุงมาอีกหนึ่งครั้งนะครับก็คือ เขาให้โป่งใหญ่กลับมาแล้วนะครับนี่ซุ้มล้อนะฮะ ก็คืออารมณ์เหมือนกับตัว Revo Z Edition ตัวแรกนะครับที่เป็นกระจังหน้าตัวเก่า แต่ตัวเนี้ยเป็นหน้าใหม่แล้วก็ได้โป่งใหญ่กลับมาแล้วนะครับโดยรุ่นที่โชว์ตัวนี้จะเป็นรุ่น สองจุดสี่ Entry นะครับของเป็นตัวแคปนะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท ราคาไม่แรงนะครับ หกแสน หกแสน ต้นๆ แล้วก็ได้แคปแล้วก็ได้โป่งใหญ่นะครับได้หน้าใหม่มาเลยเดี๋ยวเรามาดูรอบคันนะครับว่าเขาปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับก็คือถ้าเกิด เทียบกับตัวแรกนะครับไม่ใช่ตัวแรกสิตัวก่อนหน้านะครับ ที่เป็นกระจังหน้าตัวใหญ่นี้ปรับมาก็คือ ตัวโป่งนะครับ อันแรกเลยก็คือเขาได้ซุ้มล้อขนาดใหญ่อ่า แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ เขาได้นะครับในเรื่องของล้อแม็กด้วย นี่ก็คือปกติ Entry เนี่ยจะไม่ได้ล้อแม็กนะครับกระจังหน้าขนาดใหญ่เห็นไหม แล้วก็ได้ล้อแม็กมาด้วยตั้งแต่เกิดเลยนะครับหกแสนหนึ่งหมื่น หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันได้ล้อแม็กมาด้วยเอ้ยไม่ใช่พูดผิดหกแสนหนึ่งหมื่นสองพันได้ล้อแม็กมาด้วยได้โป่งล้อใหญ่ด้วยนะครับแล้วสิ่งที่เขาปรับขึ้นมาอีกอย่างก็คือตัวนี้ครับ นี่ กระจกนะครับ เขาย้ายมาอยู่ที่ไฟเลี้ยวแล้วนะครับ สังเกตตัวนี้ นี่ครับ ปกติจะอยู่ที่แก้มนะครับ เขาย้ายมาอยู่ที่ไฟเลี้ยวแล้วนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัว entry เพราะฉะนั้น ก็ยังเป็นกระจกสีดำอยู่ แต่ที่ผมดูเมื่อกี้สเปคนะครับ เขาบอกว่าถ้าเป็น รุ่น Mid นะครับ คือรุ่นที่ท็อปที่สูงกว่านี้นะครับ จะได้ตัวนี้เป็นโครเมียมด้วย เหมือนรถยกสูงเลย แล้วก็มือจับจะเป็นโครเมียมด้วยนะครับ ในตัว Mid แต่รุ่นนี้ก็จะเป็นมือจับดำนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวสีดำแต่ ได้ไฟเลี้ยวที่มุมกระจกนะครับ กระจกมองข้างสีดำ ด้านนอกนะครับ มีการปรับเปลี่ยนประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูท้ายกันนิดนึง นี่ครับ อ่า ก็คือ สายซิ่ง อันนี้น่าจะชอบใจนะครับ เพราะว่ามีโป่งล้อ กลับมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ล้อแม็ก ให้มันดู นะเข้าท่านะฮะ นี่ด้านท้าย โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนิดนึงนะครับ โดยพื้นฐานนะครับ คันนี้เป็นแคปก็จะเป็นแคปเปิดได้นะครับ อยู่แล้วนี่ อ่าใหญ่นะครับ ข้างในถือว่าใหญ่เลย ข้างในเลยเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีเทาเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เรามาดูออปชันกันนิดนึง ดูกุญแจเขาก่อน นี่ครับ กุญแจพับ เขาเรียกว่า jackknife key นะครับ นี่หล่อๆเห็นไหมนี่นะครับ นี่แล้วเราก็เสียบนะครับ โดยออปชันของตัวเริ่มต้นนะครับ อันนี้คือตัวเริ่มต้นเลย ตัวเริ่มต้นนะครับถุงลมมีให้สามลูกนะครับ มีคนขับ ด้านข้างคนขับ แล้วเขามีใต้หัวเข่าด้วยนะครับ กันขาหักนะครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุด้านหน้าแบบหนักๆ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เข็มวัดรอบนะครับ พร้อมกับเรือนไมล์เป็นเข็มนะครับ แล้วก็มีข้อมูลตรงกลางนิดหน่อย นะครับ แต่ความเจ๋งของคันเนี้ย ก็คือเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ แต่พี่ดูหน้าจอเขาซะก่อน นี่ หน้าจอทัชสกรีนนะครับ ตัวนี้เป็นทัชสกรีนตั้งแต่เกิดเลยนะครับ แต่ว่าด้วยรุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ กล้องมองหลังจะยังไม่มีนะครับ แต่ติดเพิ่มได้ไม่ใช่ปัญหา นะครับ <laughs> นี่ครับ อ่า เจ๋งวะนะครับ ได้จองแต่เกิดนะครับ ทีนี้คันนี้ก็จะเป็น หกเกียร์นะครับ นี่หกเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาหกเกียร์นะครับ เอาว่าออปชั่นนะครับ ครบครบความปลอดภัยมีมาให้นะครับถุงลมสามลูก ข้างในก็ โอเคนะครับ รถแคป หกแสนหกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ราคาถือว่าไม่แรงนะครับ ด้วยคันนี้เป็นสีขาวนะครับ ถ้าเป็นสีเมทัลลิกอ่าสีเทาสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คันนี้สีขาวก็จะถูกกว่าคนอื่นนะครับ ถูกกว่าเจ็ดพันก็เป็นหกหนึ่งสองนะครับ นี่กระจกไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ กระจกไฟฟ้านะครับ ปรับกระจกมองข้างก็เป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ เอาว่าครบครบแล้วนะฮะ เอ้เมื่อก่อนเขาบอกไอ้ตัวล่างไม่มีพวกไล่ฝ้านะ มีนะครับ ไล่ฝ้าหลังมีให้นะครับ มีหมด ไล่ฝ้าหน้าก็มีนะครับ ก็เคยอยู่ในตัวแอร์อยู่แล้ว มีจุดจ่ายไฟด้วยเอ สองตำแหน่งนะครับ สิบสองโวลต์ ที่วางแก้วด้วย ผมชอบรีโวอย่างหนึ่งคือที่วางแก้วเขาครับ นี่ นี่ ก็คือดึงมาวางแก้วได้นะครับ รถสบาย มีวางขวดให้ด้วยนะครับ เอาว่าครบนะครับสำหรับแคปหลังจริงวางขวดน้ำขวดใหญ่ได้ด้วยนะ แต่ด้วยโรงงานนะครับ ปกติเขาไม่มีเบาะแคปอยู่แล้ว เพราะว่า ด้วยตามกฎหมายนะ รถ แคปเนี่ยเป็นรถที่บรรทุกนะครับ แต่ เขามีแถมอยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวที่ปรับปรุงมาใหม่ หกแสน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ตัวเริ่มต้นสีขาว อย่างหล่อนะฮะ ได้โป่งใหญ่กลับมาแล้วนะครับ ได้ล้อแม็กมาด้วยอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบล้อแม็กซิ่งๆก็ ไปเลือกกันเองนะครับ ทีนี้ถ้าเทียบกับตัวก่อนเห็นไหม จะเป็นโป่งเย็บนะครับ แต่ตัวนี้โป่งใหญ่กลับมาแล้ว นะครับผม โอเคก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ด้วยตัวรถเนี่ยเขาปรับโฉมด้านนอกมานะครับ ส่วนด้านในเหมือนเดิม ส่วนเครื่องเล่นอ่าเครื่องเล่นนิดนึงเมื่อกี้ที่ผมบอก เครื่องเล่นตัวเนี้ย ความเจ๋งเขานะครับ เครื่องเล่นตัวเนี้ยเขามีกล่อง จี พี เอส ในตัวด้วย อ่า ก็คือ Toyota เรียกว่า T-Connect นะครับ โดยที่เราสามารถติดตามรถได้นะครับว่ารถสตาร์ทอยู่หรือเปล่า หรือว่าขับอยู่ไหมนะครับ แล้วก็แจ้งเตือนได้ด้วยกรณีที่เราจอดรถไว้โหมดล็อกรถ ถ้ารถโดนโจรกรรมนะครับ เอาง่ายๆว่าโดนขโมย เราตามรถได้นะครับ รถหายได้คืนนะครับ โฆษณาโตโยต้าเขาบอกว่าอย่างนี้ โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมีรถอัปเดตใหม่ๆ เจ๋งๆ ยังไง ผมจะไปถ่ายมาให้ดู นะครับ อาสาพาชมของ ฮิปโป ซิ่ง <laughs> ทำไมชื่อช่องแปลกๆจังนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ